มันทำให้ยอดขายของน้ำเนี่ยมันดีกว่าก่อนเป็นโควิดอีกนะ ทุกวันนี้ลูกค้าก็ยังมาจากคลิปต่างๆ ที่น้ำได้เอาแก่นจากการเรียน โอ ที โอ ตั้งแต่รุ่นแรกอะไปทำอะเนาะเป็นไปไม่ได้เลยอะที่ร้านในบ้านนะแล้วแถมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะน้ำนะคะจากเพจ Bellezza Brows Expert คุณน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะงานของน้ำเกี่ยวกับ Permanent Makeup หรือว่าการสักเพื่อความงามกึ่งถาวรนะคะความรู้ที่ประทับใจการเรียน Online Take Over สามโมดูลที่ผ่านมาเนี่ยที่น้ำชอบเลยก็คือเป็น Zero Moment of Truth นะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมลูกค้ามากขึ้นนะคะจริงๆถ้ามองย้อนกลับไปที่ตัวเองว่าเออเฮ้ยมันก็จริงนะกว่าที่เราจะอยากได้ของบางอย่างเนี่ยเราก็ยังมีพฤติกรรมนี้เลยนะคะมันก็เลยทำให้เราได้ได้ get ไอเดียในการที่จะเอาไปทำคอนเทนต์นั่นเองนะคะประทับใจตั้งแต่รุ่น สองพันสิบเก้า แล้วนะคะเพราะว่าน้ำได้เอาความรู้หรือว่าแก่นที่อาจารย์สอนมาตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยเอามาทำฟาร์มของตัวเองนะคะทุกวันนี้ก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการที่น้ำไปลงมือทำเราทำร้านในบ้านแล้วก็อยู่โซนต่างจังหวัดอยู่สระบุรีนะคะแต่ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากหลายๆที่นะไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ปราจีนสุพรรณกาญจนบุรีมาจากหลายพื้นที่มากแล้วก็รวมถึงโซนกรุงเทพเองเนี่ยก็มาให้น้ำดูแลนะคะเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าเนาะแล้วก็เห็นถึงความสามารถที่เราจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้นะคะซึ่งน้ำมองว่ามันวินวินทั้งคู่เลยอะคือน้ำได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาจากตำราต่างประเทศนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในการทำคิ้วหรือว่าสักปากอะไรพวกนี้เนาะที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้ทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็ได้บริการที่ดีแล้วก็ได้สิ่งที่เขาต้องการอยากจะแก้ไขให้มันดูดีขึ้นเนี่ยกลับไปส่วนตัวเราเองเนี่ยก็ได้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะจริงๆธุรกิจของน้ำเองเนี่ยมันโหถูกกระทบมากเลยนะตั้งแต่ช่วงที่เป็นโควิดใช่ไหมแต่ก็โชคดีมากๆที่ได้โรงเรียน Online Take Over ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ได้เอาแก่นความรู้ที่อาจารย์สอนเนี่ยไปลงมือทำนะคะมันทำให้ยอดขายของน้ำเนี่ยมันดีกว่าตอนที่เป็นก่อนเป็นโควิดอีกนะทุกวันนี้ลูกค้าก็ยังมาจากคลิปต่างๆที่น้ำได้เอาแก่นจากการเรียน โอ ที โอ ตั้งแต่รุ่นแรกอะไปทำอะเนาะก็คุ้มค่ามากๆนะคะซึ่งถ้าให้น้ำประเมินเป็นมูลค่าเนี่ยน้ำว่าน้ำประเมินไม่ได้นะคะ <laughs> แม้ว่าคอร์สเนี่ยมันจะราคาขึ้นนะซึ่งน้ำก็ยังมองว่ามันก็ยังถูกอยู่ดีอะเพราะว่าถ้าคุณเอาไปลงมือทำใช่ไหมแล้วมันสร้างยอดขายกลับมาเนี่ยน้ำมองว่ามันคุ้มค่าจ่ายอย่างอื่นคือจ่ายเยอะกว่านะคะแต่อันนี้คือจ่ายเพื่อความรู้แล้วเราก็เอาความรู้ที่ได้ตรงนี้ทำสิ่งที่มันสร้างรายได้กลับมาเนาะเป็นไปไม่ได้เลยอะที่ ร้านในบ้านนะแล้วแถมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะคะถ้าหากว่าน้ำไม่ได้เอาความรู้หรือว่าแก่นความรู้ที่ได้จาก โอ ที โอ ไปทำเนี่ยรับรองว่าน้ำก็ยังอยู่ที่เดิมอะยังยอดขายอยู่เท่าเดิมหรือว่าอาจจะต่ำกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นโควิดใช่ไหมแต่ทุกวันนี้มันพลิกเป็นอีกมุมที่มันดีมากๆนะคะก็ต้องขอบคุณความรู้ของอาจารย์เออาจารย์อั๋นเนาะใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าเฮ้ยจะเรียนดีหรือว่าไม่เรียนดีช่วงนี้โควิดด้วยแบบหมูราคาแพงจังเลยนะถ้าคุณคิดว่าการตลาดที่ผ่านมาในธุรกิจของคุณเนี่ยมันไม่ได้แบบดีขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเราทำวิธีเดิมๆมันไม่ work ใช่ไหมก็ให้มาลงเรียนค่ะรับรองว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะคุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆจากการทำสิ่งใหม่ๆทุกวันนี้คือเราก็ใช้พฤติกรรมใช้ชีวิตของเราแบบออนไลน์ล้วนๆเลยถูกปะเราดูข้อมูลผ่านออนไลน์เราซื้อของผ่านออนไลน์นะคะธุรกิจของเราก็เช่นกันค่ะลูกค้าเราก็เหมือนเราเนี่ยแหละเนาะเขาก็ต้องดูผ่านออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นคนที่อยากจะปรับธุรกิจของตัวเองให้แบบมันดีขึ้นนะคะหรือว่าอยากจะลองปรับเปลี่ยนการทำการตลาดใหม่ๆนะมองว่าการลงทุนกับความรู้ใน โอ ที โอ เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคะนอกจากเราจะได้วิธีการที่มันทันสมัยขึ้นนะในอนาคตคือมันมาแน่ๆนะคะเรายังได้ mastermind ที่ดีของคนในในแก๊งเนี่ยในแก๊ง โอ ที โอ เนี่ยนะคะไฟลุกพรึบพรับแน่นอนนะคะก็น้ำก็มีไฟมีพลังที่น้ำได้เอาตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันเนาะพอเราทำสิ่งที่มันแตกต่างอ่ะผลลัพธ์มันก็เลยแตกต่างจากคนอื่นนั่นเองนะคะใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะแนะนำเลยค่ะว่าให้รีบมาค่ะเราจะได้ไม่ตกเทรนนะคะธุรกิจของเราก็จะได้ยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ